สิ่งที่จะมาช่วยเพิ่มรายได้ให้กับยูทูบเบอร์นอกจาก ad โฆษณา ยังมีอีกหนึ่งเครื่องมือสำคัญในการเพิ่มรายได้ให้กับยูทูบเบอร์นั่นก็คือ Super Feature สำหรับ Super Feature ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม แบบ แบบแรก Super Chat การทำงานของฟีเจอร์นี้คือคนดูสามารถจ่ายเงินสนับสนุนให้กับยูทูบเบอร์เพื่อให้ข้อความใน live chat ของเขามีความโดดเด่นแตกต่างจากของคนอื่น ความเข้มของสีข้อความจำนวนของตัวอักษร และระยะเวลาในการขึ้นฟีดด้านบนของแชทจะขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่จ่ายไปทำให้ยูทูบเบอร์มองเห็นข้อความจากเหล่าแฟนๆ ได้ง่ายขึ้น แบบที่ สอง Super Sticker Super Sticker ทำงานเหมือนกันกับ Super Chat แต่มาในรูปแบบของสติกเกอร์ ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มลูกเล่นมากกว่าข้อความธรรมดานั่นเอง สอง ฟีเจอร์นี้จะใช้ได้เฉพาะการสตรีมสดหรือวิดีโอพรีเมียร์เท่านั้น เหมาะสำหรับสายไลฟ์สตรีม เช่น ช่อง cast เกม รายการพูดคุย หรือรายการข่าว ยูทูบเบอร์จะต้องมีกลยุทธ์ในการเรียก Super Chat และ Super Sticker จากแฟนๆ เช่น พูดคุยหรือกล่าวขอบคุณให้กับคนที่สนับสนุน หรือมีการเล่น challenge กับคนดูระหว่างการไลฟ์สตรีม ทำให้คนดูรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งไปกับเรา และอยากที่จะสนับสนุนต่อ แบบสุดท้าย Super Thanks สำหรับฟีเจอร์นี้คนดูสามารถเลือกที่จะสนับสนุนเงินให้กับยูทูบเบอร์ได้ตามต้องการ แลกกับการแสดงความคิดเห็นแบบพิเศษ มีสีสันที่สดใส และโดดเด่นกว่าคอมเมนต์ของคนอื่นๆ เป็นทางเลือกให้ยูทูบเบอร์ที่ไม่ใช่สายไลฟ์สตรีมไม่ได้มีเวลาไลฟ์บ่อย แต่มีแฟนๆที่อยากจะสนับสนุน ก็สามารถเปย์ Super Thanks ได้จากในหน้าการรับชมของวิดีโอได้เลย และสำหรับฟีเจอร์นี้ยูทูบเบอร์จะได้ส่วนแบ่งรายได้หลังหักภาษีถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และสำหรับข้อดีของ Super Feature คือเพิ่มรายได้ให้กับช่อง ยังสามารถสร้างแคมเปญทำให้แฟนคลับมีส่วนร่วม และสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างแฟนคลับกับยูทูบเบอร์ แต่ก็ยังมีข้อเสียคือช่องทางในการ donate อาจไม่ยืดหยุ่น อาจจะมีบางกลุ่มที่ไม่สามารถ support ได้ ถ้าเป็น TipMe อาจจะตอบโจทย์มากกว่า เพราะแค่สแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถ donate ได้เลยสำหรับยูทูบเบอร์ท่านไหนที่สนใจอยากใช้ฟีเจอร์นี้ ช่องของคุณจะต้องผ่านเกณฑ์ในการเปิดสร้างรายได้ของ YouTube หรือ YouTube Partner Program ก่อน ส่วนใครที่ผ่านแล้วก็สามารถเข้าไปเปิดใช้งานฟีเจอร์ โดยเข้าไปที่ YouTube Studio ไปที่แถบการสร้างรายได้ คลิกที่ปุ่ม Super สามารถเปิดใช้งานฟีเจอร์ Super Chat Super Sticker และ Super Thanks ได้ตามต้องการ และคลิปวิดีโอครั้งหน้า เราจะมาพูดหรือแชร์เกี่ยวกับเรื่องอะไรของ YouTube หรือใครที่อยากรู้เรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิป และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube TubeMojo ได้เลย